ต้องเกลี่ยปรับพื้นที่ มันเละนะครับ มันแฉะน้ำฝนตกท่านผู้ชมบริเวณสถานที่ จุดบั้งไฟประเพณีนะครับ <laughs> โอ้ นี่ต้องเกลี่ยมันแฉะ สุดยอดเลย ต้องเกรดต้องเกลี่ยปรับพื้นที่ ให้เรียบร้อยท่านผู้ชม งั้นมันก็ยืนไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลตรงนี้ สุดยอดเลย ครับนี่ก็เป็นบริเวณถนนเลียบเนาะริม บ่อสระน้ำ ก็จะมีพ่อค้าแม่ขาย ตั้งร้านขายกัน เต็มพื้นที่ท่านผู้ชมก็ สามารถนั่งชมดูได้ฝั่งนู้นก็จะเป็น มันก็ดีดูได้ตลอดบนเนาะดูได้ทุก พื้นที่นะรัศมีสำหรับสายตา ครับแล้วก็ไปเก็บไปทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ให้เดิน ชมอย่างสะดวกสบายครับมันตกมันแฉะเป็นขี้ตมเยอะหมดเต็ม เนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยไม่แต่น้ำไม่แต่โคลนเลย มันจะเป็นขี้ตมแบบมันโดนฝนบวมดินมันจะบวมเนาะ แล้วเวลาคนเดินก็ <laughs> ไม่ได้โอ้โห เนี่ยวัชพืชเต็มหมดเลย วัชพืชแถบนี้ครับ ก็ต้องปรับพื้นที่ มีแต่ขี้ตมขี้เลนเต็มหมดเลย เห็นไหมท่านผู้ชม <laughs> ก็สมเหมาะ มันก็เข้ากับบรรยากาศบั้งไฟเนาะครับเจ้าหน้าที่มาปรับมาเกลี่ย เดี๋ยวถ้าแดดมามันก็จะแห้ง ตอนนี้มันยังไม่แห้งนะครับ เนี่ยเขาปรับพื้นที่ สุดยอดเลย ระบุป้ายบอกว่าห้ามเล่นการพนันเด็ดขาดท่านผู้ชม โอ้ เวรกรรมไปดูสิลูกขึ้นมาดึงขึ้นมา เออตายเมาเนาะ แกเมาของแกโอ้ นี่ครับฐานเดียวนะครับ เพลงดังชัดเจนเลยบริเวณพื้นที่ ตรงนี้ก็คือใบโพ อะไรเขาบอกตรงนี้มีป้ายอยู่ เนี่ยพื้นที่ท่านผู้ชม ขี้เหล็กสวยจังเลยดูสิท่านผู้ชม ดูขี้เหล็กสิสวยสวยโหสุดยอดเลยยอดขี้เหล็ก งามมากเลยยอดกฐินเนี่ย เอาไปกินกับส้มตำอร่อยทีเดียวเลยนะดูสิ ตอนนี้จะเป็นที่ดินที่นาชาวบ้านน้ำจองหนึ่งน้ำเยอะเลยท่านผู้ชมแสดงว่าฝนตกหนักแน่นอนโอ้โหดูสิมีแต่น้ำหมดเลยอ้าวหลับไปแล้วนั่นน่ะสิกอดบั้งไฟทีเดียวเลยเหมาะสมกับ บรรยากาศ บั้งไฟ ท่านผู้ชม เสียดายหน่อยหนึ่งเฉยแฉะไปหน่อยหนึ่ง น้ำเยอะมากเลยมองไปที่ไหนเจอแต่น้ำเลยฝนตกดีจริงๆ โอ้ดูสิพญาแถนให้น้ำมากเลย ท่านผู้ชมจ๋าดูสิ กำลังเกลี่ย ให้มันแห้ง เจ้าหน้าที่กรรมการฝ่ายจัดงานก็มาดูแล ในส่วนนี้นะครับ อ้าว ไปแล้ว รถนี้บุกตะลุยได้เลยสบายสบายน่านสบายมากระวัง รถข้างหลังมา โอ้ยเสียวเสียว ต้องระมัดระวังการสัญจรไปมา นั่น รถจักรยานยนต์สวนไปสวนมาโอ้ตายแล้ว โอ้ยน้ำเยอะจริงๆท่านผู้ชมดูสิ เต็มไปหมดพื้นที่เลยโอเคท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราติดตามในช่วงถัดไปก็แล้วกัน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ตอนนี้รอเวลาทางกองอำนวยการเขา เปิดงานแล้วนำกิจกรรมดำเนินการใน ลำดับต่อไปนี่คือภาพเก็บบรรยากาศรอบๆสนาม จุดบั้งไฟประเพณีของตำบลธาตุนะครับอำเภอรัตนบุรี พอเป็นสังเขปกันแล้วกันเดี๋ยวติดตามในลำดับต่อไปในช่วงถัดไป เราไปดูความอลังการตื่นเต้นในลำดับต่อไปว่าจะ ใครจะขึ้นสูงขึ้นต่ำประมาณไหนก็ต้องไปลุ้นรอดูใน ชั่วโมงถัดไปนะครับดูบรรยากาศแล้วท่าทางจะมาอีกแล้วมั้งฝนดูสิ่งที่เมฆ
เย้ รองเท้าเบอร์
<laughs> สุดยอดไปแล้ว มันเละหมดเลยถนนท่านผู้ชมดูสิ แฉะหมดเลย สุดยอดเลยท่านผู้ชม